ห้างสรรพสินค้าและผู้ประกอบการทั้งค้าปลีกและค้าส่ง รายเล็กรายใหญ่ พร้อมจ่ายสต็อกสินค้าเพิ่มขึ้นกว่าปกติ เพื่อรองรับการจับจ่ายใช้สอยของประชาชน ตามโครงการเทใจคืนสุขสู่ประชาชน ในมหกรรมสินค้าลดราคาครั้งใหญ่ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ติดตามเรื่องนี้กับคุณพิมยาดา ภัทรีพีรากรค่ะ
ความร่วมมือร่วมใจจากห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกค้าส่งทั้งรายเล็กรายใหญ่ที่พร้อมใจร่วมมือกับรัฐบาลมอบความสุขคืนให้กับประชาชนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ภายใต้โครงการเทใจคืนสุขสู่ประชาชนมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่ที่สุดทั่วประเทศ โดยผู้บริหารจากห้างค้าปลีกรายใหญ่อย่างเทสโก้โลตัสได้เตรียมสต็อกสินค้าเพิ่มขึ้นจากปกติถึงสองเท่าในหมวดสินค้าอุปโภคบริโภคพร้อมการจัดโปรโมชั่นพิเศษทั้งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพื่อกระตุ้นการเลือกซื้อสินค้าราคาถูกของประชาชนตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ของการจัดมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่นี้
ตอนนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าแคมเปญนี้จะช่วยให้ประชาชนทั่วประเทศเนี่ยอย่างน้อย สิบสอง ล้านคนที่มาช้อปปิ้งที่ Tesco Lotus อยู่แล้วเนี่ยทุกสัปดาห์เนี่ยได้ประโยชน์จากการ ลดราคาในครั้งนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือว่าเราเตรียมสินค้ามาเพิ่มมากเลย เพราะว่าเราอยากให้ผู้บริโภคทุกคนที่มาช็อปของสินค้าราคาถูกเนี่ยได้มีสิทธิ์ซื้อสินค้ากลับบ้านไป เพราะว่าเราก็ประชาชนก็บอกว่ามีความกังวลว่าสินค้าจะพอไหม เราก็เลยตั้งใจว่าคราวนี้เราเตรียมสินค้าให้มีสต็อกที่เพียงพอสำหรับผู้บริโภค อันนี้คือการเตรียมการที่สำคัญค่ะ
เช่นเดียวกับห้างค้าส่งรายใหญ่อย่างแมคโครซึ่งโดยปกติการจำหน่ายสินค้าราคาส่งจะมีราคาถูกอยู่แล้วแต่ภายในงานจะยิ่งมีราคาพิเศษมากขึ้นเพื่อช่วยลดต้นทุนให้แก่ผู้ประกอบการและลดค่าครองชีพของประชาชนซึ่งมองว่าการจัดงานในครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายของประชาชนได้มาก
เราเน้นวัตถุดิบ วัตถุดิบที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ เราคำนึงถึงว่าการช่วยผู้ประกอบการลดค่าครองชีพ หรือว่าทำให้ การใช้ชีวิตในช่วงปีใหม่ได้ลดราคาลงเนี่ยนะคะ เราคิดว่าเรื่องการกินการอยู่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบในการปรุงอาหาร ถ้าเราสามารถให้วัตถุดิบที่ราคาถูกต้นทุนถูกให้กับผู้ประกอบการไปนำไปประกอบอาหารได้อาหารแต่ละจานต้นทุนก็น่าจะถูกลง ประชาชนทั่วไปก็น่าจะได้รับทราบ ก็น่าจะเกิดการตื่นตัวนะคะ ภาพรวมบรรยากาศน่าจะดีขึ้นมากค่ะ
สำหรับบริษัทค้าปลีกและค้าส่งรายใหญ่กว่า ยี่สิบ รายที่มีสาขาย่อยรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่ มื่นสองพันแปดร้อย สาขากระจายทั่วประเทศ โดยคาดหวังว่าการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จะสามารถช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนได้ถึงร้อยละสามสิบ แม้การจัดงานเทใจคืนสุขสู่ประชาชนจะเกิดขึ้นเพียงระยะเวลาสั้นๆ แต่รัฐบาลยังหวังว่ากิจกรรมในครั้งนี้จะสามารถช่วยลดช่องว่างและความเหลื่อมล้ำในสังคมได้อีกทาง พิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว เอ็น บี ที